สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือชื่อเต็มๆว่า ปืนยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า Grenade Launcher เป็นอาวุธสงครามที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยหน่วยงาน Springfield Armory ของประเทศสหรัฐอเมริกา ในช่วงปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มันคือปืนที่ใช้สำหรับยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สี่สิบคูณสี่สิบหก มิลลิเมตร ซึ่งกระสุนหรือลูกระเบิดที่ใช้ยิงมีอยู่หลายชนิด มีอานุภาพและจุดประสงค์ในการโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันตามชนิดของกระสุน ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ถูกนำมาใช้ครั้งแรกระหว่างสงครามเวียดนาม ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด และปัจจุบันยังคงใช้กันอยู่ในกองทัพทั่วโลก เพราะมีน้ำหนักไม่มาก เพียงไม่ถึง สาม กิโลกรัม สามารถปฏิบัติการคนเดียวได้ ระยะยิงหวังผล หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ เมตร มีอุปกรณ์เสริมหลายชนิด เช่น กล้องซูม ศูนย์เลเซอร์ ไฟฉาย เป็นต้น การใช้งานก็หลากหลาย ทั้งหวังผลทำลายล้างโดยใช้กระสุนระเบิด กระสุนเคมี หรือสลายชุมนุมด้วยกระสุนแก๊สน้ำตา หรือบอกพิกัดตำแหน่งด้วยกระสุนควัน ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า บรรจุกระสุนได้ทีละนัด โดยหักลำปากกระบอกลงแล้วใส่กระสุนเข้าไปที่ท้ายปากกระบอกปืน ลูกกระสุนที่สามารถใช้กับปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้คือ ลูกกระสุนขนาด สี่สิบคูณสี่สิบหก มิลลิเมตร ที่มีหลายชนิด หนึ่ง กระสุนระเบิด สอง กระสุนระเบิดแรงสูง สาม กระสุนระเบิดเพลิง สี่ กระสุนลูกปลาย ห้า กระสุนเคมี หก กระสุนพลุ เจ็ด กระสุนควัน